ค่ะทุกท่านคะท่านประธานในพิธีนะจะทำการกดส่งสัญญาณ Cell Broadcast ค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานในวันนี้นะคะทุกท่านคะบนเวทีพร้อมแล้วค่ะด้านล่างเวทีพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะในลำดับต่อไปค่ะดิฉันขออนุญาตให้สัญญาณนับถอยหลังค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียนเชิญท่านประธานค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะช่างภาพและพี่ๆสื่อมวลชนนะคะได้ถ่ายภาพเก็บภาพ ได้เลยนะคะ ได้ค่ะกำลังจะเรียนเชิญค่ะค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะและผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะและขอเรียนเชิญนะคะท่านรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งสามท่านค่ะ และขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ ขอเชิญช่างภาพนะคะและสื่อมวลชนนะคะได้ถ่ายภาพนะคะ